เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการ CrkzTV และตอนนี้ก็อยู่ในช่วงสปอยกล่องถัดไปของเกม pubg mobile ครับ อ่า โดยที่ในคลิปนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูสกินปืนใหม่ๆ เป็นสกินปืนแบบอัปเกรดได้ที่บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆครับ อ่า เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะมีสกินของปืนอะไรบ้างนะ สนับสนุนโดย Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมได้ เติมดี เติมไม่อั้น ซึ่งตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นใหม่โดนใจกว่าเดิม ในราคาคนไทย ที่จะทำให้คุณผู้ชมสามารถเติม ยู ซี ในราคาที่ถูกมากๆครับ บอกได้เลยว่าโคตรคุ้มครับสำหรับโปรโมชั่นนี้ และนอกจากนั้นทางร้านยังมีบริการเติมเกม Apex Legends Mobile ด้วยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดต่อไปได้ทางเพจ Facebook ของทางร้าน หรือว่า ไลน์ ไอ ดี แอท Golden เติมเกมได้เลยครับ เอาละครับมากันที่กระบอกแรกครับ นั่นก็คือสกินของปืน เอ็ม สี่ หนึ่งหก ลายนกอินทรีทอง หรือว่า Imperial Splendor ครับ อ่าสำหรับเจ้า เอ็ม สี่ หนึ่งหก กระบอกนี้เนี่ย จริงๆผมก็เคยสปอยไปแล้วนะครับ แต่ว่าคราวนี้เรามาดู เอ่อ รูปลักษณ์ของปืนแบบเต็มๆกันครับ ในแต่ละเลเวลเนี่ยมันจะสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะสำหรับเจ้า เอ็ม สี่ หนึ่งหก กระบอกนี้นะ โอเคสำหรับเจ้าปืน เอ็ม สี่ หนึ่งหก กระบอกนี้นะครับ อาจจะมาในรูปแบบของกล่อง Lucky หรือว่า Lucky Spin ก็ได้นะครับ ก็ออกได้สองทางนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสกินของชุดภายในกล่องนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะแปลกนะครับ เพราะว่าไม่มีชุดแดงนะครับ ก็จะเป็นชุดของคล้ายๆกับหมอดูสาว หมอดูที่อยู่ในทะเลทรายอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะออกแนวอาหรับอาหรับอะไรอย่างนี้นะสำหรับสกินของปืน เอ็ม สี่ หนึ่งหก แล้วก็สกินของชุดนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าสวยงามใช้ได้นะครับสำหรับชุดนี้ แต่ว่าต้องรอดูครับ อาจจะมีชุดเพิ่มเติมมากกว่านี้นะ ต่อมาก็จะเป็นสกินของหมวกนะครับ เป็นลายดอนกี้ปาร์ตี้ครับ หรือว่าลายของเจ้าหมวกปาร์ตี้อะไรสักอย่างนะครับ ดอนกี้นี่น่าจะเป็นลาเนาะ <laughs> นี่ครับ ดูดิ มีหูลาด้วยอ่ะ มีหูแล้วก็มีทรงผมนะครับ ทรงโมฮอค <laughs> เออ อันนี้เป็นพวงกุญแจลายมังคุดนะครับ <laughs> ลายน่ารักมากเลย ส่วนนี้ก็จะเป็นสกินของปืนนะครับ คราวนี้เรามาดูในแต่ละเลเวลของเจ้าปืนกระบอกนี้กันครับ อ่า ในเลเวลที่หนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ คือแค่เลเวลที่หนึ่งนี่ก็ถือว่าสวยงามใช้ได้แล้วนะครับเนี่ย ดูดี มีออร่าด้วยนะครับสำหรับเจ้าปืนกระบอกนี้คือออร่ามันสวยมากนะ ต่อมานะครับ อันนี้ครับเป็นเอฟเฟกต์ตอน kill ได้นะครับ ก็จะมีควันขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็นควันสีทองๆนะ ดูไปดูมาคล้ายๆกับทรายอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นรูปลักษณ์แบบ Advanced นะครับ หรือว่าขั้นที่สองนะครับ โอ้อย่างสวยนะคุณผู้ชมดูดิ ออร่าเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นออร่าสีฟ้าๆ อื้อหือ ส่วนตัวแล้วผมชอบสีฟ้านะครับ ถูกใจมากเลยครับสำหรับเจ้าปืนกระบอกนี้ ออร่ามันสวยอ่ะ อย่างเท่ โอเค ต่อมานะครับ เป็น kill feed นะครับ kill feed ก็จะประมาณนี้ครับ ถือว่าสวยงามอยู่นะ ระยิบระยับ สวยงามมากครับ ต่อมาก็จะเป็นพวงกุญแจนะครับ <laughs> เป็นพวงกุญแจรูปอูฐโธ่ แล้วก็รูปลักษณ์สุดท้ายนะครับ final โอ้โห โคตรเท่เลยคุณผู้ชม ดูดี มีออร่าเป็นแสนนะครับ แล้วก็มีออร่าแบบคล้ายๆกับควันของทรายอ่ะ สีทองทองนะครับ แล้วก็ดูรูปลักษณ์ของปืนนี่ โอ้โห ออร่าอย่างแจ่มเลยครับ มีความแบบทองระยิบระยับ โคตรเท่นะครับ ถ้าถืออยู่นี่บอกได้เลยว่า อือหือ มันต้องแบบเป็นจุดสนใจมากๆเลยนะสำหรับเจ้าปืนกระบอกนี้ โดยเฉพาะเอฟเฟกต์นะครับ ที่มันมีทรายนะครับพุ่งขึ้นมานะ คือไม่รู้ว่าตอนถือปืนนี่มันจะมีเอฟเฟกต์นี้หรือเปล่านะสำหรับทรายที่พุ่งขึ้นมานะครับ นี่ครับ ก็ยังไงคุณผู้ชมก็เตรียมตัวรอได้เลยนะครับ เร็วๆนี้นะสำหรับเจ้าปืนกระบอกนี้ บอกได้เลยว่าสุดยอดครับ แล้วก็ปืนนี้เนี่ยสามารถอัปเกรดได้ถึงแปดเวลเลยนะครับ เอาเข้าจริงๆ <laughs> ไม่รู้จะหมดไปกี่หมื่นกี่แสนนะครับเนี่ยสำหรับการอัปเกรดเจ้าปืนนี้ อันนี้เป็น loot box ครับ นี่ครับ กล่องก็จะประมาณนี้ครับ เป็นคล้ายๆกับกล่องแบบไขลาน ไม่รู้ว่าภายในเกมนี่มันจะมีเพลงให้หรือเปล่านะ คล้ายๆกับตู้เพลงอ่ะ เป็นคล้ายๆกับกล่องเพลงแบบไขลานนะครับ แล้วก็ในเลเวลที่แปดเลเวลสุดท้ายนะครับ จะเป็นเอฟเฟกต์ที่มีนกนะครับ พุ่งขึ้นมาแบบนี้เลย ก็จะเป็นนกอินทรีตัวสีทองนะครับ พุ่งขึ้นมา แล้วก็กลายเป็นกล่อง อ่า โคตรเฟี้ยวครับสำหรับ เอ็ม สี่ หนึ่ง หก Imperial Splendor นะครับ หรือจะเรียกว่า เอ็ม สี่หนึ่งหก ฟาโลก็ได้ครับ สุดยอดเลย คราวนี้เรามาดูของแต่งนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ ยู ซี ในการซื้อเพื่อแต่งได้นะ ก็นี่ครับ อันนี้เป็น คอมเพนนะครับ เก็บเสียงอะไรอย่างนี้ อันนี้เป็น สโคปนะครับ โอ้โห สวยงามมาก แมกกาซีนนะครับ นี่ครับ ก็สามารถมาซื้อของแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ครับ ด้ามจับ แล้วก็ท้าย เอ็ม โฟร์ นะครับ นี่ พอใส่ของแต่งแล้วบอกได้เลยว่าสวยงามกว่าเดิมเยอะเลย คราวนี้เรามาดูการถือปืนกันบ้างครับ สวยงามเหมือนกันนะครับเนี่ยสำหรับเจ้าปืนกระบอกนี้นะ และที่สำคัญระหว่างถือเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ของทรายด้วยนะครับนี่ครับ เป็นทรายพุ่งขึ้นมาแบบนี้ โอ้โห โคตรเท่เลย สวยงามจริงๆครับ อ่า ยังไงคุณผู้ชมก็เตรียมตัวรอได้เลยนะครับสำหรับเจ้าปืน เอ็ม สี่หนึ่งหก ลายนก <laughs> นกอินทรีสีทอง โคตรเท่เลย แต่ยังไม่หมดนะครับ ยังมีปืนอีกกระบอกหนึ่งที่ผมเนี่ยอยากจะแนะนำคุณผู้ชมมากเลย เพราะว่า skin ของมันเนี่ย ถือว่าสวยงามไม่แพ้ เอ็ม สี่หนึ่งหก ตัวนี้เลยนะครับ นั่นก็คือ skin ของปืน เอ็ม เจ็ดหกสอง ลายมังกรครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เอ็ม เจ็ดหกสอง ลายมังกรเนี่ย จะสวยงามอลังการงานสร้างสักแค่ไหนนะครับ เนี่ยนี่ครับสำหรับ เอ็ม เจ็ดหกสอง ลายมังกร รูปแบบของปืนก็จะเป็นลายสีแดงๆนะครับ อันนี้คือเลเวลที่หนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ต่อมานะครับ นี่เอฟเฟกต์ตอน kill ได้นะครับ โอ้โห บอกได้เลยว่า โคตรเท่เลยคุณผู้ชมเป็นสีแดงๆ แล้วก็มีคล้ายๆกับตัวอะไรสักอย่างโผล่ขึ้นมานะครับ อันนี้ Advanced Form นะครับสำหรับ เอ็ม เจ็ดหกสอง กระบอกนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกันเจ็ดเวลนะครับ นี่ครับ ก็จะมีลายเพิ่มขึ้นมานะครับคุณผู้ชม เป็นคล้ายๆกับลายมังกรเล็กๆนะครับ อันนี้ kill feed นะ โอ้โห kill feed โคตรเท่เลยคุณผู้ชมดูดิ เป็นลายมังกรสีแดงแบบนี้เลยนะครับ อ่า ต่อมาพวงกุญแจ ซึ่งผมเดาว่าไม่น่าใช่พวงกุญแจของมันนะครับ ไม่น่าใช่ลายนี้อ่ะ แล้วก็รูปลักษณ์สุดท้าย อื้อหือ ดูดิคุณผู้ชม เอ็ม เจ็ดหกสอง ลายมังกรโคตรเท่เลย นี่ครับ ข้างหน้าตรงกระบอกปืนเนี่ยเป็นหัวมังกรนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่น่าจะเป็นปีกของมังกรนะครับ สุดยอดจริงครับ อันนี้ก็จะเป็นลายของของแต่งนะครับ ดูดิคล้ายๆกับมังกรนี่มันคาบกระบอกปืนอยู่อะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> สวยจริงๆ ก็เป็นสกินปืน เอ็ม เจ็ดหกสอง อีกกระบอกหนึ่งที่ผมค่อนข้างที่จะแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ย ใครที่อยากได้นะครับ ก็เก็บตังค์รอไว้ได้เลยครับ อย่าเพิ่งเอาไปเปิดเจ้ากล่องปืน เอ็ม เจ็ดหกสอง อันอื่นนะ รอเปิดอันนี้นะครับ บอกได้เลยว่าสวยงามกว่าเยอะมาก ส่วนนี้ก็จะเป็น loot box นะครับ คล้ายๆกับเอเลี่ยนนะครับ โผล่ขึ้นมานะ สวยจริงๆครับสำหรับเจ้าปืน เอ็ม เจ็ดหกสอง กระบอกนี้นะ แต่ว่ายังไม่มีชื่อแล้วก็จะมาวันไหนยังไม่รู้นะครับ เออส่วนอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะครับที่อยู่ภายในกล่องนะ เบื้องต้นก็จะมีชุดด้วยนะครับ แต่ว่ายังไม่มีโมเดลนะ กระเป๋าคล้ายๆกับกระเป๋าของชุดอีกาเลย แล้วก็กระทะนะครับ ลายอะไรครับเนี่ย สัญลักษณ์อะไรสักอย่างนะครับ บองโกเล่เหรอ <laughs> แล้วก็พวงกุญแจนะครับ เป็นคล้ายๆกับตัวการ์ตูนนะครับ กาคุชิอะไรสักอย่างนะ แล้วก็ก็จะมีชุดนะครับ อย่างชุดนินจาอะไรอย่างเงี้ย และนอกจากนั้นนะครับ ก็ยังมีสกินปืนแบบอัปเกรดได้อันเก่าอย่างเช่น Hellfire AKM นะครับ หรือว่า เอ เค เอ็ม หุ่นไล่กา ที่จะมาในช่วงวันฮาโลวีนด้วยนะครับ โอ้ย บอกได้เลยว่าใครที่อยากได้สกินปืน เอ เค เอ็ม กระบอกนี้เนี่ย เตรียมตัวรอได้เลยนะ อ่า จะกลับมาให้เราได้เปิดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมีชุดเกี่ยวกับวันฮาโลวีนเนี่ยหลายชุดเลยนะครับ อย่างเช่นชุดแฟรงเกนสไตน์ที่หลายๆคนเนี่ยอยากได้นะครับ หรือว่าชุดแบบอะไรแบบพวกปีศาจพวกฆาตกรโรคจิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่จะมีมาให้เราได้เปิดชุดมัมมี่ ชุดมัมมี่ก็ยังอยู่ครับ ชุดแดกคูล่าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสกินนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับในคลิปนี้ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ บ๊ายบายจ้า